7 คู่ตัวละครที่ไม่ควรนำมาคอมโบกันเด็ดขาด จะมีตัวอะไรกันบ้าง ก็ไปดูกันเลยครับ ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com เติมเกมราคาประหยัดตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยสโลแกน เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น เติม Rov ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น อยากเติมเกมแบบถูกคุ้ม ต้องแอดไลน์มาที่ @goldentermgame และอย่าลืมติดตามโปรโมชั่นคุ้มๆ จากเพจ Golden เติมเกมกันด้วย ใครที่มองหาร้านขาย ID เกม Rov ต้องเพจแอดมินต้น TP7 ที่มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน ปลอดภัยไม่มีการโกง ใครกำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare เจ๋งๆ เพียบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ 7 คู่ตัวละครที่ไม่ควรนำมาคอมโบกันเด็ดขาด จะมีตัวอะไรกันบ้าง ก็ไปดูกันเลยครับ คู่ที่ 1 แรดกับฟอเรนติโนคู่หูนี้บอกเลยครับว่าอย่าให้ได้คอมโบกันเด็ดขาด ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าฟอเรนการที่จะได้ลำแบบง่ายๆ ก็คือต้องทำให้ศัตรูอยู่นิ่งๆกับที่ใช่ไหมครับ แล้วการที่ศัตรูไม่อยู่กับที่แล้ว ยังโดนแรดไถหนีออกไปอีกเหตุการณ์แบบนี้ ผมต้องให้อีโมจิหัวกะโหลกเลยครับ เหตุการณ์ตัวอย่าง
ริมฝีปากของท่านชาย
คู่ที่2ซุปเปอร์แมนกับแกร็กคู่หูซุปกับแก๊กจริงๆก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดมากนะครับ ถ้าคนที่เล่นซุปรอจังหวะแก๊กใช้ ulti ไปก่อน แต่มันจะน่าเกลียดมากครับ ถ้าซุป ulti ไถออกจากดูดของแก๊กซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่ต้องถามครับ ไฟพังเละตุ้มตามตุ้มตามแน่นอน เหตุการณ์ตัวอย่าง คู่ที่ 3 ต้นไม้ของพ่อกับ Elsu คู่หูนี้ไม่เข้ากันอย่างแรงเลยครับ ตัวหนึ่งก็ต้องใช้ความแม่น ตัวหนึ่งก็ไถทั้งวัน ไม่ควรหยิบมายืนคู่กันเลยครับ ไม่งั้นในการยืนเลนมังกรอาจจะเละเทะได้นะครับเพราะต้องบอกว่าต้นไม้ของพ่อมันเป็นตัวล้วงครับ เฮ้ยพี่ต้นไม้มันเป็นแท้งครับ ใช่ครับมันเป็นแท้งแล้วเมื่อกี้พี่บอกว่ามันเป็นตัวล้วงได้ไงอะแล้วปกติต้นไม้มันอยู่กับน้องหรือเปล่าอะเออว่ะนั่นแหละครับก็อย่างที่เห็นนอกจากต้นไม้จะไถศัตรูออกจากซูมของเราได้แล้ว ต้นไม้จะไม่มายืนปกป้อง carry อย่างคุณแน่นอน เหตุการณ์ตัวอย่าง คู่ที่ 4 อาญากับฮีโร่หายตัวไม่ว่าจะเป็นแบทแมน Elsu ลิง หรือว่าคิวเลน อาญาเป็นตัวละครที่คอมโบกับตัวไหนตัวนั้นก็จะเก่งขึ้นแบบ 300%แต่ไม่ใช่กับฮีโร่หายตัวครับ อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ว่าการที่อาญาไปเกาะหัวของแบทแมน Elsu ลิง หรือว่าคิวเลน จะทำให้ skill หายตัวไร้ประสิทธิภาพไปเลยครับ ศัตรูจะมองเห็นว่าอาญากำลังลอยอยู่ ถ้าดูดีๆเหมือนกระสือเลยครับ เหตุการณ์ตัวอย่าง
And every big change, the Shadow Hand is.
UG Game บริการให้เช่า ID เกม Rov Free Fire Mobile Legends และยังสามารถปล่อยให้เช่า ID ตัวเองได้อีกด้วย หมวด ID มาใหม่ราคาสุดคุ้มเริ่มต้นที่ 5 บาทเท่านั้น ไปโหลดกันได้ที่ Play Store แล้วไปเล่น skin rare ๆตึงๆกันเลยครับ คู่ที่ 5 เพนกับเตียวเซียน คู่หูนี้ถ้าคอมโบกันแล้วก็ ผมให้กระโหลกรัวๆไปเลยครับ ต้องบอกว่าปกติเตียวเซียนก็จะแช่โดนยากอยู่แล้ว ถ้ามาคอมโบกับเทนอีกแล้วก็การแช่จะยากขึ้นไปอีก 200% เพราะทุกครั้งที่คุณจะแช่ มักจะมีเทนมาไถออกเสมอ หรือตอนที่คุณ ulti สวยๆ เขาก็จะผลักออกจาก ulti ของคุณ จนทำให้คุณมีอาการแบบนี้แหละครับ เหตุการณ์ตัวอย่าง คู่ที่ 6 ไฮยาเตะกับเบลดัมคู่หูไฮยาเตะกับเบลดัมก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ยืนด้วยกันในเลนมังกรแต่ไม่ควรหยิบมาคู่กันนะครับเพราะอย่างที่ทุกคนรู้ความสามารถของไฮยาเตะก็คือเรื่องการลำ5ตึงๆแล้วถ้าการที่ไฮยาเตะกำลังจะเกิดแต่โดนคุมกำเนิดด้วย ulti ฝังของเบลดัมบอกเลยเรียบร้อยฮะเหตุการณ์ตัวอย่าง และคู่สุดท้ายคู่ที่ 7 ซาต้ากับซิปวันใดวันหนึ่งที่คุณกำลังจะได้เฉิดฉายคุณกำลังจะบิน5 stack แอคสาวตึงๆแต่คุณก็ต้องโดนขัดขาด้วยคนในทีมของคุณที่ชื่อว่าซิปใช่แล้วครับถึงซิปจะเป็น support ที่โกงติด meta แต่ก็ไม่ควรเอามาเล่นคู่กับซาต้าครับเพราะถ้าคุณกำลังจะบินแล้วถูกซิปอมแล้วก็อาจจะทำให้เสียจังหวะได้เลยครับเหตุการณ์ตัวอย่าง และทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวละครไหนไม่ควรหยิบมาคู่กันเด็ดขาดก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ